ที่นี่มันหอเลี้ยงเด็ก หมายความว่าเราซึมซับพรจากแม่น้ำสติ๊กได้สำเร็จ เท่านี้การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราต้องดีกว่าในอดีตแน่นอน ให้ตายเถอะ ทำไมมาดามถึงให้เราเอาของแบบนี้มาไว้ในเปลของนายน้อยกัน มาดามเหรอ ไม่มีใครให้ของขวัญกับลูกนอกสมรสแบบเรานะ นี่มันอสรพิษโลหิต บ้านะ งูพิษสายพันธุ์หายากสองตัวนี้ถูกส่งมาฆ่าเรางั้นเหรอ มีไม่กี่คนในตระกูลบาสเกอร์วิลหรอกที่ถูกเรียกว่ามาดาม ที่ทำแบบนี้แสดงว่าเธอต้องการเด็ดเสี้ยนหนามออกสินะ งูสองตัวนี้มันฆ่าเด็กได้ทั้งห้องเลยด้วยซ้ำ สมแล้วที่เป็นตระกูลบาสเกอร์วิล ฉันจะทำให้ตระกูลพวกแกล่มสลายด้วยมือของฉันเอง วันต่อมา ข้ารับใช้ในตระกูลบาสเกอร์วิลต่างพากันตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้า เด็กทารกนอนหลับอย่างสบายใจ ท่ามกลางซากศพของงูพิษ พี่เลี้ยงทั้งหมดที่เฝ้ายามในคืนนั้น ถูกทรมานและจบลงด้วยโทษประหาร ส่วนสาเหตุที่มีซากงูพิษในเปลเด็กยังคงเป็นปริศนา มีเพียงหมาล่าเนื้อตัวน้อยเท่านั้นที่รู้ความจริงทั้งหมด 8 ปีต่อมา นายน้อย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระดับของนักดาบกัน หากยังไม่สามารถผสานมานาลงไปในดาบได้ คือระดับดาบพื้นฐาน หากใส่มานาลงไปในดาบได้เพียงเล็กน้อย คือผู้เชี่ยวชาญดาบ หากมานากระจายออกมาจนเป็นออร่า ระดับนี้เรียกว่าผู้บรรลุวิชาดาบ และสุดท้าย หากทำให้ออร่าหนาแน่น จนสามารถเปลี่ยนรูปแบบตามที่ผู้ใช้ต้องการ เราเรียกระดับนี้ว่าปรมาจารย์ดาบ ผู้แข็งแกร่งที่สุดในตระกูล ท่านฮิวโก้ก็เป็นปรมาจารย์ดาบเหมือนกัน โห ตอนนี้ฮิวโก้เป็นปรมาจารย์ดาบแล้วเหรอ เราต้องไปถึงระดับความแข็งแกร่งในชีวิตที่แล้ว ก่อนพิธีแต่งตั้งให้ได้ นายน้อยบีเคอร์ตกอยู่ในภวังค์ความคิดอีกแล้ว ร่างกายอันแข็งแกร่งของเขาเกิดจากการซึมซับพรในแม่น้ำสติ๊กนานถึง7 นาที ยิ่งไปกว่านั้นเขาสามารถประมวลสิ่งที่เราสอนออกมาเป็นร้อยๆแบบได้ด้วย พรสวรรค์เขาโดดเด่นยิ่งกว่านายน้อยคนอื่นๆมาก หากหัวหน้าตระกูลรู้เข้าคงดีใจมากแน่ๆ อีกกี่ปีเราถึงจะฆ่าฮิวโก้ได้ล่ะ บีเคอร์แวนบาสเกอร์วิลอายุ9 ขวบ เฮ้ย ไอ้ลูกนอกคอก พวกฉันได้ยินข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับแกด้วยนะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าแกจะแช่อยู่ในแม่น้ำสติ๊กนานถึง7 นาที แถมยังฆ่างูพิษได้ถึง2 ตัวตอนเป็นทารก เรารู้จักเจ้าพวกนี้ดี พวกมันใส่ร้ายเรา แถมยังทรยศเราตอนที่กำลังจะพ้นผิด พวกมันถูกเรียกว่า ตีศูนย์ของฮิวโก้ หยุดโกหกได้แล้ว หยุดซะ หยุดซะ ไฮโบร เลอบาสเกอร์วิลอายุ9ขวบ มิดโบร เลอบาสเกอร์วิลอายุ9ขวบ โรโบ เลอบาสเกอร์วิลอายุ9ขวบ ฉันไม่ชอบหน้าแกเลยว่ะ ฉันด้วย ฉันด้วย ขนาดแค่10ขวบ มันยังเป็นศัตรูแสนเจ้าเล่ห์ที่เราต้องเผชิญหน้าด้วย พวกเด็กเวรเอ้ย จัดการพวกมันซะตอนนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะ ได้ยินว่าถ้าอยู่ในแม่น้ำสติกนานๆ ร่างกายจะแข็งเหมือนเหล็ก พูดอีกอย่างก็คือถ้าโดนฟันก็คงไม่เจ็บตัว ถ้างั้นโดนฉันแทงแกก็คงไม่ตายใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม โรโบ ได้เลยไฮโบร เฮ้7 นาทีในแม่น้ำสติ๊กนั้นเหรอ แค่รอดได้ถึง3 นาที ฉันจะยอมกินมือตัวเองเลย คำพูดที่บอกว่า ยิ่งเด็กยิ่งร้าย เหมือนจะจริงนะ งั้นเล่นด้วยซะหน่อยแล้วกัน ตำนานโง่ๆแบบนั้นไม่มีทางเป็นจริงหรอก1 นาทีต่อมา โคตรถึก ถึกมาก ถึกมาก 3 นาทีต่อมา 10 นาทีต่อมา ฉีเป็นจริงเหรอเนี่ย เริ่มไม่สนุกแล้วสิ ปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขา เอ๋ อา ทุย แกทำอะไรลงไป อะไร แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าจะกินมือตัวเองน่ะ ฮึ ฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันก็ด้วย ฉันกลัว ฉันโดนกัดนิ้วขาดเลยนะ ใจเย็นนะ โรโบร เอาไปให้ท่านบาทหลวงต่อเอาก็ได้ ก็ได้ คือ ใครบอกว่าพวกแกจะไปได้ แก ไอ้คนนอกคอก ลืมไปแล้วเหรอว่าพวกเราแก่กว่าแกปีหนึ่งนะ ฉันว่าแกต่างหากที่ลืมไปแล้ว ที่นี่คือบาสเกอร์วิล พลังกับพรสวรรค์เท่านั้นที่อยู่เหนือทุกสิ่ง ว้าว มาเล่นกันให้นานกว่านี้สิ พี่ชาย